นำมาซึ่งความชิบหายวายป่วงของประเทศเยอรมัน
ครับ
แล้ว เป็นคนที่ไร้มนุษยธรรมนะครับเป็นอมนุษย์
คือเริ่มต้น เริ่มต้นดีแต่ช่วงปลายเลวร้าย
ครับคือ
ครับ
การสร้างภาพตรงนั้นนะมันเป็นการสร้างภาพเพื่อให้เกิดพลังเพราะว่า
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย ฮิตเลอร์พยายามหลายครั้งที่จะยึดอำนาจนะครับ
ครับ
ก็มีการลองผิดลองถูกจาก วิธีคิดนะครับแต่อันหนึ่งที่ฮิตเลอร์รู้ว่าจะต้องเป็นหัวใจนั่นก็คือสนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ของ พันธมิตรสงครามที่ชนะสงครามโลกที่หนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าไปกดดันนะครับไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความ เกิดความแค้นนะครับเกิดพลังในการต่อต้าน
ครับ
สนธิสัญญาแวร์ซายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยนะครับพอฮิตเลอร์เข้ามาปุ๊บฮิตเลอร์ก็เริ่ม นะครับใช้ตรงนี้เป็นหลักนะครับ เมื่อใช้ตรงนี้เป็นหลักมันก็ได้คะแนนนิยมนะครับจากความรักชาตินะครับ
ครับ
คนต่อมาอย่างเมาเซตุงเนี่ยนะเมาเซตุงก็เหมือนกันนะครับในบั้นปลายของเมาเซตุงเนี่ยนะครับ
ประธานเหมาครับ
ครับประธานเหมาเนี่ยครับในในบั้นปลายเมาเซตุงเนี่ยเมื่อเกิดเอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ สี่สหายนะครับที่ เป็นผู้ที่
แก๊งโอโฟ
Gang of Four นะครับสี่สหายเนี่ยนะครับแก๊งสี่คนที่สร้างความเสียหายนะครับจนกระทั่ง
ครับสี่สหายครับ ครับ
เติ้งเสี่ยวผิงต้องบอกต้องขจัดสี่คนนี้
ครับ
นะครับ
เป็นอันตรายต่อวิธีการปกครองของประเทศครับ
ครับ ครับก็ต้องขจัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนสร้างมาเนี่ยมันมันปรากฏว่ามันกลับมาลงที่บุคคลนะมันไม่ได้ลงที่
ครับ
อุดมการณ์ถูกไหมครับเราเนี่ยกำลังมองถึงภาพตรงนี้ของความคิดว่า คนส่วนหนึ่งนะครับต่อต้านทักษิณคนส่วนหนึ่งสนับสนุนทักษิณทักษิณเป็นตัวบุคคลนะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอุดมการณ์เพราะว่าถ้าเป็นอุดมการณ์จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้ถ้าทักษิณมีอุดมการณ์นะครับอุดมการณ์ก็คือความเสียสละในฐานะเป็นนักการเมืองก็ต้องเสียสละนะครับไม่ใช่แสวงประโยชน์จากอำนาจรัฐจะต้องเป็นคนให้ถูกไหมครับเป็นคนให้เป็นคนที่ เสริมสร้าง นะครับสังคมให้แข็งแกร่ง
ครับ
ด้วย วิธีการที่เป็นอุดมการณ์นะครับอุดมการณ์รักชาติ อุดมการณ์เทิดทูนระบบสถาบันนะครับแต่เมื่อถูกแตะต้อง นะครับจากการที่คือคือสมมุติว่า ทัก ทักโซโนมิกเนี่ยถ้าผมสรุปว่าเป็น ทักโซโนมิกเนี่ยนะครับเกิดมาคือว่า มีการส่งเสริมให้ใช้เงินในอนาคต นะครับเมื่อมีการใช้ให้ใช้เงินในอนาคตก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะส่งเสริมให้คนเป็นหนี้
ครับ
นะครับโดยไม่คำนึงถึงฐานะ นะครับเพราะฉะนั้นหนี้เพียบเลยประชาชนก็เป็นหนี้กันมหาศาลถูกไหมครับ
คือคือคือประเด็นตรงนี้ครับที่มันมันกลายเป็นว่าฮิตเลอร์เนี่ยใช้กองกำลังทางทหารมีคำสั่งเด็ดขาด
ครับ
ในการใช้ทหารเนี่ยเป็นแกนหลักแล้วเงินเนี่ยเป็นปัจจัย
ครับ
แต่กรณีทักษิณเนี่ยเขาใช้เงิน ซึ่งหามาได้อย่างมหาศาลในการเป็นรัฐบาลหกปีเนี่ยเป็นหลัก
คือคือ
แล้วก็เอาเงินไปซื้อฝ่ายความมั่นคงฝ่ายต่างๆเป็นปัจจัยความความเหมือนความต่างตรงนี้ครับ
อืมเป็นอย่างนี้ครับ
อะไรร้ายแรงกว่ากัน
คือเป็นอย่างนี้ครับว่าในระบบฮิตเลอร์เนี่ยนะครับฐานอาชีพก็เป็นฐานอาชีพนะ
ครับ ครับ
ฐานอาชีพเนี่ยของเยอรมันเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาจากที่แพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
แล้วผลลัพธ์จากการพ่ายแพ้นั้นมันมหาศาล
ครับ
นะครับนี่ประการหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาฐานอาชีพนี้ก็ต้องหนึ่งเรียกศักดิ์ศรี
ครับ
คืนมานะครับเรียกความรุ่งเรืองของเยอรมันคืนมาในฐานะเป็นประเทศมหาอำนาจ
ครับ
ของยุโรปมาตั้งแต่โบราณนะครับแต่สิ่งที่ฮิตเลอร์สร้างนั่นคือสองส่วนนะครับ
ครับ
ฐานพลังที่เหมือนกาดนะครับก็เหมือนคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นขุมกำลัง เช่น
Red Shirt เอ่อ
พวก brown shirt นะ ครับ
Brown Shirt Black Shirt
ครับ brown shirt ก่อนนะครับเกิด brown shirt ก่อนนะครับแล้วก็มาสร้าง black shirt แล้วก็ให้ black shirt เนี่ยทำลาย brown shirt
ครับ
นะครับเพราะว่า เมื่อได้
Brown Shirt เริ่มต่อรอง
ครับเมื่อถูกต้องเลยครับ
ครับ
ต่อรองหรือว่าเริ่มมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่า black shirt เนี่ยภายใต้ฮิมเลอร์เนี่ยนะครับคือฮิมเลอร์เนี่ย เป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นอมนุษย์นะครับเพราะฮิมเลอร์นี่โหดมากนะครับฮิมเลอร์เนี่ยเวลาห้องทำงานเขาเนี่ยครับ ห้องทำงานของฮิมเลอร์เนี่ยนะครับจะเป็นห้องที่ไม่มีแสงสว่างมากนักจะมีไฟส่องโต๊ะทำงานห้องเขาจะไม่มีฮีเตอร์นะครับห้องเขาจะไม่ปูพรม
ครับ
นะครับไม่มีหน้าต่างเป็นห้องที่เหมือนกับนรก
ครับ
นะครับคนเดินเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีพรมเสียงมันจะก้องมากเลย แล้วคนที่เดินเองเนี่ยจะกลัวเสียงของตัวเองนะครับแล้วก็มีแสงสว่างบนโต๊ะทำงานของฮิมเลอร์
ครับ เท่านั้นอืม
เท่านั้นแล้วแสงสว่างเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นครึ่งหน้าของฮิมเลอร์นะครับเพราะฉะนั้นฮิมเลอร์เนี่ยเป็นอมนุษย์ที่น่ากลัวมากนะครับแล้วก็คุมฮิมเลอร์เนี่ยคุมทั้งเกสตาโปคุมทั้ง หน่วยล่าสังหารเรื่องโหด เอส เอส นะครับ เมื่อฮิมเลอร์ขึ้นมาเนี่ยฮิมเลอร์เนี่ยมีความศรัทธาต่อแนวความคิดของฮิตเลอร์
ครับ
โดยเฉพาะไม่ใช่เรื่องการสงครามเอาชนะแต่เป็นการทำลายล้าง
ฝ่ายตรงข้ามอย่างเด็ดขาด
ครับ ครับฝ่ายตรงข้ามของฮิตเลอร์เนี่ยมีอยู่สองส่วน
ครับ ครับ
นะครับคือหนึ่งคอมมิวนิสต์สองยิว
ครับ
นะครับและ บุคคลที่ไม่ใช่อารยันก็จะมีสามส่วนใช่ไหมครับก็คือชาวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อารยันนะครับ ใครก็ได้ที่เป็นยิว
ครับ
หรือคนที่มีศรัทธาในลัทธิคอมมิวนิสต์
ครับ
เพราะฉะนั้นฮิมเลอร์มีอยู่สามอย่างนะครับที่ต้องทำลาย โดยเฉพาะยิ่งเชื่อมั่น ในอุดมการณ์ นะครับในอุดมการณ์ของฮิตเลอร์หรืออุดมการณ์นาซีนั่นเอง
ครับ
นะครับคือนาซีเนี่ยมันถูกบังไว้ด้วย nationalism นะครับนาซีเนี่ยส่วนคำพูดมันเป็น nationalism เลยนะครับคือความรักชาติ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ทุกคนเนี่ยนะครับจะมี agenda ในใจ ถ้าปราศจากอุดมการณ์ที่แท้จริงแล้วสมมติว่าอย่างฮิตเลอร์เนี่ยนะครับอุดมการณ์ อยู่ที่ ความรักชาติเสียสละเพื่อชาตินะครับไอ้ส่วนที่เลวร้ายจะไม่เกิดขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับ ส่วนที่เลวร้ายเนี่ยนะครับมันเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยมีอคติกับคนยิวนะครับไปยึดเขาของมาเฉยๆถูกไหมครับแต่ไม่ได้สร้างอุดมการณ์รักชาติเพื่อให้คนยิวเนี่ยกลับเข้ามานะครับเพื่อที่จะอะไรเรียกอะไรล่ะบำรุงรักษาครับ
คือไม่ใช่นโยบายสันติภาพแต่กลายเป็นนโยบายทำลายล้าง
ครับทำลายล้าง
มันกลายเป็นว่าจิตสำนึกที่เลวร้ายเนี่ยมันจะปรากฏเมื่อมีอำนาจมาก
ครับครับ
จะปรากฏเมื่อมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
และภาพตัวตนเหล่านี้ก็จะแสดงตัวออกมาครับ
ครับ อย่าง แก๊งสีสหายนะครับที่เป็นภรรยาของเมาเซตุงแล้วก็สหายอีกสามคนเนี่ยนะที่เป็นสมุนของเธอเนี่ยนะครับ
ครับ
จีเจงเนี่ยหรือไงเนี่ยนะครับชื่อเจียงจีเจียงหรือไงเนี่ยนะจีเจียงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ปราบปรามนะครับคนที่ ต่อต้านเมาเซตุงนะครับแล้วก็สร้างสิ่งหนึ่งที่ขึ้นมาก็เป็นความเลวร้ายใน ในเขาเรียกอะไรความเลวร้ายของ วัฒนธรรมการเมืองจีนเลยนะครับ
ครับ
ก็คือ ปฏิวัติวัฒนธรรมปฏิวัติวัฒนธรรมนี่มันดึงให้ ประเทศจีนเนี่ยล้าหลังไปหลายขุมเลยนะครับซึ่งเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยมองเห็นแล้วเติ้งเสี่ยวผิงก็ถูกทำลาย
ครับ
นะครับดีเขาไม่ไปฆ่า
ถูกจับไปติดคุกทำงานหนักครับ
ครับ เขาไม่ครับเขาเขาไม่ไปฆ่าแต่ว่า ปฏิวัติวัฒนธรรมเนี่ยนะครับ ก็เอาคือพูดง่ายว่าเปิด การ เขาเรียกอะไรเกิดคอมมูนใหม่นะครับเกิดลัทธิคอมมูนใหม่คือเอา
ครับ
professor ไปทำนา เอานักธุรกิจไปทำนา
ครับ ได้รับการต่อต้านครับ
ได้เวลาครับได้ ก็ไปทำนา
ครับ
ก็จะหมุนเวียนพวกนี้ให้ถือว่าเป็นการปฏิวัติวัฒนธรรมทำลายวัด นะครับทำลายสถานที่ที่เป็นศาสนาไม่ว่าจะเป็นคริสเตียน
ทำลายความเชื่อครับ
นะครับ
ครับ
ความเชื่อที่เป็นความเชื่อเชิงจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาคริสตศาสนาฮินดูอิสลามเนี่ยนะก็ถูกอยู่ในข่ายตรงนี้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเติ้งเสี่ยวผิง
ครับ ทำลาย ครับ
เห็นว่าตรงนี้เป็นความเลวร้ายเติ้งเสี่ยวผิงก็ต้องทำรัฐประหาร
ครับ
นะครับก็เริ่มดำเนินกลยุทธ์รัฐประหารในพรรคคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับแล้วก็ประกอบกับ เมาเซตุงเองก็ สุขภาพเสื่อมลงนะครับ เมื่อถึงอสัญกรรมนะครับก็เกิดคูเดต้าเลยก็คือพูดง่ายว่าก็คือ กลุ่ม
คนรุ่นใหม่เลย
คนรุ่นใหม่ก็ขึ้นมานะครับล้มล้างระบบเก่าในพรรคคอมมิวนิสต์ปลด
ครับ
จีเจียงและสหายตั้งตั้งข้อหาเลยนะครับแล้วก็ เติ้งเสี่ยวผิงก็มาตั้ง นโยบายนะครับอันเป็นอุดมการณ์
ครับ
นโยบายเป็นอุดมการณ์สี่นโยบายนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าหนึ่งมีวิทยาศาสตร์มีการทหารการเกษตรนะครับ และสังคมนะครับสี่อันเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงสังคมแบบทีละน้อยนะครับ ลองผิดลองถูก ที่เทียนอันเหมินนั่นนะครับลองผิดลองถูกเลยนะครับ สามพัน คนนะครับซึ่งผมว่าเรื่องเสี่ยวเพียงเองก็
เลือกเลย
เสียใจ
เลือกเลยว่าจะต้อง
นะครับ ต้องต้องเอาอย่างเงี้ย
ใช้วิธีการไหนครับ
ครับเจ้าต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็ ยอมที่จะ เป็นจำเลยต่อสังคมโลกนะครับแต่
ครับ
ประเทศชาติคือตัวตัวพรรคอยู่นะครับตัวพรรคเนี่ยอยู่นะครับมิฉะนั้นแล้วก็จะเกษตรเพราะเมาเซตุงเออโทษเติ้งเสี่ยวผิงเชื่อว่าถ้าให้ประชาธิปไตย อย่างปัจจุบันทันด่วนแล้วคนจีนจะรับไม่ทันนะครับแต่ตอนนี้เราเห็นได้ไหมว่าสมัยเติ้งในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในการสร้างความเจริญเนี่ยนะครับ
หนึ่งประเทศสองระบบ
ผมยังงงๆเลยนะครับ ครับคือ
หนึ่งประเทศสองระบบ
ในพศสองห้าสามเจ็ดเนี่ยผมไปผมไปเมืองจีนนะครับ
ครับ
ในยุคของเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยนะครับผมก็งงกันปักกิ่งนี่มีถนน ยี่สิบเลน
ครับ
แต่ไม่มีรถยนต์นะครับ
ครับสร้างสร้างรองรับไว้เลย
สร้างรองไว้เลยโหเนี่ย
ในช่วงที่ยังไม่มีรถยนต์อ่า
นะครับ ไม่มีอะไรก็ มีแต่จักรยานขี่กันโอ้โหแบบ
เป็น infrastructure ที่ใหญ่มากอ่าของของทางจีน
เป็น ครับ งงมากเลยแต่เมื่อ สิบห้าปีให้หลังนะครับ นะครับเมื่อสี่เอ่อเมื่อเมื่อไม่กี่ปีมาเองนะฮะที่สิบกว่าปีที่ผมไป
ถนนยี่สิบเลน
ถนนโอ้โหยี่สิบเลนเป็นรถเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ่อมี เอ่ออะไรล่ะจราจรติดขัด เสียงแตรนี่มันกระหึ่มไปทั้ง
ทั้งถนนครับ
กรุงปักกิ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราก็มองภาพนะครับหลังจากเติ้งเสี่ยวผิงมาจีนก็ มีขีปนาวุธ นะครับที่ดีกว่าเดิม มีอวกาศมีอะไรต่างๆจนทั้งเป็นความน่ากลัวนะครับ
ครับ
ผมว่าตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องมามองว่าอุดมการณ์ใช่หรือไม่นะครับคือเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย เป็นบุคคลที่ สมถะนะครับไม่เคยสร้างอะไรเลยนะครับเมื่อเมื่อสิ้น เมื่อถึงอสัญกรรมนะครับ
ไม่มีการสะสมอะไร
ไม่มีไม่มีอะไรเลยก็คือก็คือตัวตนของตัวเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าสนใจที่ว่าถ้าเติ้งเสี่ยวผิงเป็นเหมือนกับ อดีตประธานาธิบดี ของอะไรล่ะโรมาเนีย
ครับ
จำได้ไหมฮะ
โรมาเนียครับ
ตุบเชคไม่ใช่ตุบเชคเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ที่ร่ำรวยอย่างมหาศาลเลยนะครับนั่นก็คอมมิวนิสต์เหมือนกันนะฮะแต่เมื่อจบลงแล้วก็
ครับ
ร่ำรวยมหาศาลนะครับเราหันไปดูคิวบานะครับคิวบาก็
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มี เรื่องอื้อฉาวที่ ซี ไอ เอ สามารถจะประกาศความร่ำรวยของคาสโตรได้
ครับ
นะครับเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ย
ฟิเดลคาสโตรครับ
ครับคนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็มีพลังคิดในเรื่องของ ความโลภ ครับถ้าตัวเองไม่มีความโลภสายังไงก็สามารถจะครองอำนาจอยู่ได้
ครับ
นะครับคาสโตรก็ยังมีพลังอำนาจเพราะว่าคาสโตรไม่คอร์รัปชันนะครับ
คือสาระหลักเนี่ยเมื่อเป็นผู้นำแล้วได้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นหมายถึงคนที่เป็นผู้นำเหล่านั้นจะต้องมีอุดมการณ์ในการหล่อเลี้ยง
ครับครับ
แนวทาง
ครับ
แล้วก็ต้องไม่ไม่เกิดความโลภที่จะเอาผลประโยชน์เหล่านั้นมาเป็นของตัวเอง
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนเหล่านี้ก็จะยืนหยัดจีรังจนถึงปัจจุบันว่าที่สุดของชีวิตคนก็ไม่มาตำหนิเพราะว่าไม่ได้สะสมเงินไว้เพื่อตัวเองญาติพี่น้องเลยครับ
ครับ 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 โฮจิมินห์นะครับ
ครับ
โฮจิมินห์นี่ก็เป็น อุดมการณ์นะครับในเรื่องของความรักชาติต่อสู้เพื่อเป็นเอกราชจากแอกของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ ครับ
ลี้ภัยการเมืองฝรั่งเศสนะครับมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยสิบกว่าปีทั้งหนองคายและ
ครับ
อุดรนะครับ แต่เมื่อถึงสัญญกรรมก็ไม่ได้แสดงความร่ำรวยเลย
ครับ
ถูกไหมครับคือมีชีวิตสมถะ อันนี้ก็คืออุดมการณ์นะครับที่ผมมาพูดตรงนี้ให้ให้ทุกคนมองเห็นว่า ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นนักประชาธิปไตยเป็นทหารประชาธิปไตย ผมก็ครั้งหนึ่งผมก็เคยต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแต่ผมก็มีเพื่อนเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เยอะซึ่งเราคุยในเรื่องของความเป็นจริงของชีวิตว่า
อะไรคืออุดมการณ์
ครับอะไรคืออุดมการณ์ครับ
อะไรคือความเป็นจริงครับ
ครับทีนี้เราก็บอกว่าสิ่งที่ผมกลัวในในในลัทธิคอมมิวนิสต์ก็คือเผด็จการอย่าง เขียวสัมพันธ์นะครับ เขียวสัมพันธ์เขมรแดงที่ขึ้นมาแล้วกูฆ่าอย่างเดียวนะครับใครไม่เชื่อฟัง องค์การหรือ
ใช้ความรุนแรงเลย
ใช้ความรุนแรงที่จะล้างสมองนะครับคือพูดง่ายว่าเอาคน เข้ามาล้างสมองเนี่ยเมื่อทำไม่สำเร็จฆ่าทิ้งนะครับ เขียวสัมพันธ์พอพจน์ ฆ่าคนเขมรไปสามล้านสี่ล้านคน
ครับ
นะครับทั้งที่เป็นชาติเดียวกันนะครับถามว่าอะไรคืออุดมการณ์ ฮิตเลอร์ฆ่ายิวนะครับนี่คือสิ่งที่ผมกลัวผมกลัวว่า ในการที่ใครคนหนึ่งที่ไม่มีอุดมการณ์นะครับในเชิงสังคมการเมืองแล้วเนี่ยนะครับไม่มีนิติธรรมในใจแล้วเนี่ยถ้ากลับเข้ามามีอำนาจใหม่เนี่ยนะครับมันจะรุนแรง
ครับ
นะครับมันก็จะบอกว่าไอ้ ระบบนี้ฉันไม่เอานะครับ
ครับ
วิธีการคิดอย่างนี้ฉันไม่เอาแล้วคนที่ไม่เอาด้วยล่ะเป็นยังไงล่ะ นะครับก็ต้องติดคุกติดตารางกันเพียบสิครับในอนาคตนะครับ
ครับ ทีนี้มันมีมันมีเงื่อนไขว่าถ้าเรามามองประเทศไทยเนี่ยกรณีการต่อสู้ของ แต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นฮิตเลอร์ก็ตามประธานเหมาก็ตาม แล้วก็แม้แต่ท่านประธานโฮจิมินห์หรือใครก็ตามเนี่ยเขาจะมีอุดมการณ์มีแนวทาง แล้วก็ต่อสู้
ครับ
เมื่อต่อสู้แล้วเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเมื่อชนะแล้วแต่ละคนชนะแล้ว ในการศึกสงคราม แต่จะชนะใจตัวเองให้ใช้นโยบายสันติได้ไหมเนี่ยอันนี้เป็นกลายเป็นจุดจุดวัดของ รัฐบุรุษแต่ละคนที่เขาต่อสู้มา
ครับครับ
แต่กับประเทศไทยมันกลายเป็นกระบวนการอุดมการณ์ไม่ชัดแนวทางก็ไม่ชัดการต่อสู้ก็ไม่ชัดกับใช้ประชาชนมาเป็นแนวป้องกันแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ก็มักจะอ้างว่า อยากจะเป็นอย่างเนลสันแมนเดลา อยากจะเป็นอย่างองซานซูจีแต่ระหว่างที่พูด ให้กับคนบางกลุ่มเนี่ย ก็ตะเวนไปแต่ละประเทศไปเปิดอาณาจักรธุรกิจตลอดเวลาเนี่ย
ครับครับ
แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นข้อมูลที่นอกเหนือจากประชาชนที่รู้แล้วฝ่ายความมั่นคงก็ทราบแนวทางด้วยว่าคนคนนี้
ครับ